นั่นโน โนบิตะหน้านายไปละ ชิสุกะแชท นั่นชิสุกะเหรอครับ ไม่น่าใช่ นั่นใคร Who is that?
Who is that?
โดนละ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  เจ๊แชทชิสุกะหัวล้านก่อนที่เราจะไปเล่นเกมทุกคนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรบกวนกดติดตามให้หน่อยนะฮะและถ้าเกิดอยากเล่นเกมกับพี่แล้วก็อย่าลืมกดทั้งติดตามทั้งกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนสองทุ่มพี่มีไลฟ์สดเล่นเกมนะครับแล้วก็มาดูพี่ตอนสองทุ่มได้เลยนะฮะยิ่งมาไวยิ่งได้มีโอกาสเล่นกับพี่มากขึ้นนะครับเจอกันนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมโดราเอมอนเย้ วันนี้นะฮะเรามาอยู่กับโดราหล่อเท่ แต่เต้แน่แน่แนวแน่แน่แน่แนวดูนี่สินี่คือหน้าแมวของนาย นี่ฉันเติมหูให้นายด้วยแล้วก็มีกระเป๋าสี่มิติแถมยังมีเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วยนะฮะทำไมถึงเรียกเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่ก็ไปเอาของเฮลิคอปเตอร์มาครับให้ทำยังไง <laughs> ผมหยิบมาทั้งยวงเลยฮะเดาะถอนมันมาครับ ไปกันเลยตอนนี้เราย่อส่วนลงมาแล้ว เข้ามาในกระเป๋าฉันสิแล้วฉันจะทำให้นายน่ะกลายเป็นร่างเดิมโอเคต้องเข้าไปในนี้ใช่ไหมได้เลย มาแล้วทุกคนว้าวนี่นะมันก็คือ โดราเอมอนตอน ข้างในกระเป๋าสี่มิติ พี่รันทรขอบคุณครับพี่ว่าผมหล่อไหมครับ เอาคนที่ดูช่อง อะไรวะคนที่อยู่ช่องพี่ก็หล่อเท่ทุกคนแหละครับ เย่ ขอบคุณน้องเบียร์ซ่าด้วยนะครับผมที่เป็นปุกปุยขั้นต้นยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว Todsophon จ้าขอบคุณจ้า มาเลย let's go ขอบคุณปูนวิทย์ด้วยนะครับครับ อยากได้กับพี่แต่ว่าเข้าไม่ทันตลอดเลยรบกวนรอโอกาสหน้านะพอดีว่าพี่ก็รัดคิวให้ใครไม่ได้เหมือนกันนะขออภัยด้วยจ้า ตืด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  โดราเอมอนตอน ฉันโดนกินเข้าไปแล้วว้าว very cool man เอาเสียงเสียงตดมาจากไหนอีกแล้ว อ้าว คนพี่กำลังร่วง อ๋อทุกคนนี่มัน <gasps> โอ้นี่มัน
โอ้นี่มัน
ข้างในตัวโดราเอมอนอย่างนั้นเหรอ
ข้างในตัวโดราเอมอนอย่างนั้นเหรอ
แล้วแล้วทำไมโดราเอมอนมันแดงอะ โดราเอมอนนายนายเผ็ดเหรอโดราโดราเอมอนนายเผ็ดอะไรอะนาย นายนายกินอะไรเข้าไปนายถึงเผ็ดขนาดเนี้ยโดรายากิซอสทาบักทาบักโก้หรือเปล่าฮะ ที่มันชื่ออะไรนะโดราโดรานินโยเหรอตัวอะไรวะที่ชอบกินอะ มันมีใช่ไหมทุกคนมันมีจริงๆใช่ไหมโดราเอมอนชื่อว่าโดรานินโยอ่ะพี่ไม่ได้โกหกไปใช่ไหม นี่คืออะไรเนี่ยเป็นลิฟต์เหรอ เอ้ยขอขอเปิดทางให้ท่านทศหน่อยฮะโอเคนี่เราเข้ามาแล้วนะเนี่ย ว้าว ว้าวเราเข้ามาข้างในตัวของโดเรม่อนแล้ว อ้าวติดอะไรเนี่ยอ้าวอ๋อได้แล้วได้แล้วโอเค อันนี้คืออะไรกันโอ้นี่มันคือทางออกทุกคนนี่คือทางออกโอเค เราจะออกกันไปแล้ว นี่สินะเราจะลงส้วมเหมือนกันเหรอโอเคจะลงส้วมไปเลย เออ Hi there นายก็เป็นได้นะโดราหล่อเท่นะ นี่ดิ เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเคได้เออ เรื่องนี้ทศจะไม่ยุ่ง เรื่องนี้ทศจะไม่ยุ่งนะครับพี่ไม่เกี่ยวนะครับ พี่ไม่เกี่ยวนะใช่ไหมโดเรม่อนฉันไม่ฉันไม่เกี่ยวใช่ไหมโดเรม่อน ฉันไม่เกี่ยวนะ ไรเนอร์ฉันไม่เกี่ยวนะโดเรม่อน อ่ะฉันไม่เกี่ยวนะเราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนหลังจากที่เราเจอรูปภาพเมื่อกี้แล้วเราจะไปไหนครับหลังจากหลังจากทุยหลังจากที่เราเจอรูปภาพเมื่อกี้แล้วเราจะไปไหนเอ่ย อ๋อ เรา เราขึ้นสวรรค์แล้ว อ๋อนี่มัน อ๋อนี่มัน โพนี่อย่างนั้นเหรอ <laughs> โพนี่นายมาทำอะไรตรงนี้ วันนี้ วันนี้โพนี่ด้วยนะครับ โอ้โอ้ได้ไง แชท นายเห็นนั่นหรือเปล่า ทุกคนนั่นน่ะก็คือทางขึ้นสวรรค์ยังไงล่ะ โอเค ในสวรรค์มีอะไรเหรอ สวัสดีทุกคนไป เราขึ้นไปดูกัน เอ่อ นี่มันห้องของโนบิตะไม่ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อน นี่มันห้องของโนบิตะไม่ใช่เหรอครับเนี่ย โธ่อ่ะเราลองขึ้นไปดูแล้วกันนะครับผมอ่ะระหว่างที่เราขึ้นไปเนี่ยขออนุญาตเปิดเพลงต่อเลยนะครับมา ตัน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  ปั๊บปั๊บปั๊บปาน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 าโย ปั๊บปั๊บ แชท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  นี่คืออะไรวะ เนี่ยนี่คืออะไรวะ เอ่อคือคือเนี่ยมันควรที่จะเป็นโคมไฟเหรอแชท แล้วโคมโคมไฟคุณงอขนาดนั้นเลยเหรอ โคมไฟโดเรมอนงอขนาดนั้นเลยฮะฮะนี่เนี่ยแล้วเราดูนะฮะมันโค้งนะทุกคน โคมไฟโค้งมาอย่างนี้ <laughs> โคมไฟคุณนี่สุดยอดมากเลยฮะอ๋อมันคือโคมไฟจากศตวรรษที่ยี่สิบสองไงทุกคน มันคือโคมไฟจากศตวรรษที่ยี่สิบสองเอออันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อนี่คือแว่นตาโดเรมอนเหรออ๋อไม่ใช่ของโนบิตะของโนบิตะไง นี่คือแว่นตาของโนบิตะโอเคคนนะกดตะกี้กีตาเทกิตาคะ โนบิตะเก็บกดมากเลยทุกคนโดนใจแอนแกล้งนะฮะผมตอนนี้เก็บกดมากเอาปืน Nerf มายิงนะ โอ้ โดเรม่อน นายช่วยเขาหน่อยก็ได้โดเรม่อน โนบิตะเขาเก็บกดขนาดนี้แล้วนะ โอ้นั่นรูปอะไรเนี่ยนั่นโดเรม่อนเหรอนะโอ้ เพลงมา ละดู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 ดูนั่นนั่นดูนะขอบคุณธีรพัฒน์ด้วยนะครับ
ผมซื้อเสื้อพี่หมดแล้วนะผมสมัครสมาชิกด้วยแหละอิอิ
ดูละดูละดูละเฮ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับพี่เสือเสื้อพี่ นั่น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  โอ้ยทุกคนพี่ไม่ไหวกับเกมโดเรมอนแล้ว What is this
พี่แมปที่เล่นยังไม่จบพี่ต้องเข้าบ้านโนบิตะแล้วก็เข้าไปที่ห้องโนบิตะแล้วก็ข้ามหน้าต่า
ฮะ ฮะอ๋อแมปนี้ใช่ไหม นี่ไง ข้ามหน้าต่างนี่เหรอใช่ นายนายทำอะไรวะโนบิตะโนบิตะ โนบิตะนายทำอะไรอยู่วะนายนายดูรู้ทุกคนการ์ตูนวัยเด็กพี่มันกลายเป็นอะไรไปแล้ววะ ขอบคุณคทาวุฒิด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะเฮ้ยวันนี้มีใคร
พี่ลืม
มีใครมาสายเปย์เปล่าขอขอสายเปย์หน่อยแบบตู้มมาเลยเออยิ่ง donate เยอะยิ่งยิ่งได้เห็นเออเออแอนิเมชันเทพๆนะ โนบิ โนบิตะนายทำอะไรนะนาย ขึ้นยังไงนะเนี่ย โอ้ แชท โนบิตะแอบเปลี่ยนเกรดนะทุกคนขอบคุณโคโจชิโนบุด้วยนะฮะ แชท โนบิตะแอบแก้จากเกรด F เป็นเกรด A บวกทุกคนเห็นไหมฮะเกรด F อยู่ข้างหลังนี่คือตกใช่ไหมฮะมันแก้เป็น A บวกแชท นายทำอะไร โนบิตะนายแย่มากโอ้ทำไม่ชีเหรอ ว้าว โอเค เฮ้ยตกใจก่อนแชทตกใจก่อนอ้าว ขอบคุณพระสุริยาด้วยนะครับ
หมายถึงตอนจบอะพี่
ไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมแบบที่พี่เล่นในก่อนนี่เหรอมันยังไม่จบเหรอ เอ้า Who are you มันถามเราอะเฮ้ยแชทเขาไม่รู้จักเราได้ยังไง เราก็คือ โดลาหล่อเท่ ดื้อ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  นายไม่รู้จักฉันได้ยังไงอ่ะอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยได้ save ไหมเนี่ยเอ้า save ไหมเนี่ย no รอก่อนรอฉันก่อนนะฉันจะไปหานายเองโดราหล่อเท่ มาแล้วโอเคอ่ะ save แล้วโอเคอ่ะโอเค อู้โอเค this เอ่อ save แล้วนะครับทุกคน อย่าได้อย่าได้ดาเซเน่อ่ะไปกันต่อเลยนะครับคนนะคนดกิกิตาเทกิตากาจิกิตาอังกะจิกิทังกะจิกะจิอากิตาเรเค เออลมขึ้น ขอบคุณสุภวิทย์ด้วยนะครับชอบพี่มากๆเลยครับผมชื่อเข้ากล้องสวัสดีน้องเข้ากล้องนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับกำลังใจนะ ขอบคุณพี่รันทรพี่รันทรด้วยครับผมเดี๋ยวเพลงมันไม่ใช่พี่เพลงนี้มันมันไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรนะทุกคนมันเป็นเพลงที่ฮาๆเฉยๆนะฮะ อ่ะอะไรอ่ะจบแล้วเหรอ ไหนไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คือที่ไหนเนี่ย นี่คืออ๋อทุกคนเราจะต้องเดินทางไปโรงเรียนทุกคนไปแต่ว่าเราจะเดินทางไปโรงเรียนแบบว่าธรรมดาธรรมดาไม่ได้นะทุกคนต้องเดินทางแบบเอ่อคนหล่อเท่นะทุกคนนะขอบคุณพัทลียาด้วยนะครับผมขอบคุณฮะไปเดินทางแบบคนหล่อเท่เดินทางยังไงแบบนี้ครับ Winding to my mind ไปเลยทุกคนไป Deja vu I just been in this place before higher on the street on the ten to ten to go going who I just been in the mystery I'm on the street on the ten นั่นใครอ่ะ นั่นใครน่ะฮะ อ๋ออ้าว เอ้าโดเรม่อน นั่นโน โนบิตะหน้านายไปละ ชิซุกะแชท นั่นชิซุกะเหรอครับ ไม่น่าใช่ นั่นใคร Who is that
Who is that?
โดละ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  แย่แชทชิซุกะหัวล้าน no ผมนายหายไปไหน ทุกคนพี่หายใจไม่ทัน ไปเลยช่วย no ชิซุกะ พี่หายใจไม่ทันแล้ว ฮู้ ฮู้ เฮ้ยพี่ไม่ได้ขำอย่างนั้นมานานมากเลยชัด พี่ไม่ได้ขำอย่างนั้นมานานมากนี่แล้วนี่คืออะไรเนี่ยฮะ มันมีเสียงบ้างไหนเปิดเสียงนี้ เอ่อ
ซอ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 。